มาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับการใช้งานหัวจับดอกสว่าน OSAD 3003 ที่บอกว่าจับได้แน่นกว่าเดิมนะครับผมเอามาใส่กับสว่านกระแทกไร้สายของ osuka นะ OCHD 802 นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะผมก็จะใช้เป็นดอกกลมทั้งหมดนะครับนะก็ทดสอบให้ดูนะครับนะเจาะเรียบร้อยไปแล้วนะตัวนี้ก็จะเป็นดอกนำนะครับผมใช้เป็นดอกเก่าแต่ว่าตอนที่ทำการเจาะลงไปเนี่ยมันก็ไม่มีอาการรูดนะครับเจาะลงไปได้แบบสบายๆเลยพี่ๆดูร่องรอยที่ตัวดอกก็ได้ครับแบบนี้ นี่ สะอาดเอี่ยมนะครับปกติส่วนอีกตัวนึงอันนี้ผมเพิ่งไปซื้อมาใหม่เลยนะครับก็จะเป็นดอกเจาะเหล็กตัวใหม่เลย10มิลครับพี่ๆก็จะได้สังเกตกันง่ายนะครับว่าดอกสว่านหลังจากที่ใช้ในการเจาะเหล็กขนาด10มิลเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับสภาพของดอกนะเราก็สามารถดูได้จากการจับดอกของหัวสว่านนะครับถ้ามันมีการรูดหนักๆเยอะๆก็แสดงว่ามันอาจจะจับไม่อยู่นั่นเองนะครับโอเคผมทำการเจาะเสร็จเรียบร้อยแล้วด้วยรอบต่ำนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะว่าสภาพดอกเป็นยังไงกันบ้างแต่ก่อนที่จะไปดูนะครับนี่ครับตัวนี้ก็จะเป็นหัวจับดอกที่ผมเอามาเปลี่ยนนะ OSAD 3003 ครับส่วนตัวดอกนะครับก็ปกติดีนะมันจะมีรอยพี่ๆเห็นนะครับว่าเป็นรอยจิกของตัวหัวจับดอกสว่านนะครับมันก็กดลงไปได้แน่นมากๆเลยนะอาการรูดจะมีเล็กๆน้อยๆนะครับตอนที่ดอกสว่านมันติดนะครับนอกนั้นก็ใช้งานได้ปกติถ้าเทียบกับดอกสว่านทั่วๆไปตัวนี้ผมว่าจับได้แน่นกว่าครับ